สวัสดีครับ อัปเดตสวนครับ ข้าวโพดข้าวเหนียว อายุ 28 มื้อครับ แตงโม 27 มื้อครับ หลังหยอดเมล็ด ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วครับ ใกล้จะแห้งแล้ว ข้างบนแห้งแล้ว แต่ข้างล่างยังพอมีความชื้นอยู่ครับ ยังอยู่รอดปลอดภัย ข้าวโพดข้าวเหนียวใกล้ออกดอกแล้วครับ ต้นน้อยๆ ใหญ่บ่ทันหมู่เขานี่คือ ผมเอามาหยอดซ่อมนะครับ หนูมันกิน บ่น่าหยอดครับ บ่ผ่าน แย่งสารอาหารหมู่ หมู่แย่งสารอาหาร ใหญ่บ่ทันเขาครับ บ่พอหยอดดอก บ่พอซ่อม แตงโมก็ใกล้ติดลูกแล้วครับ ใกล้ผสมเกสรแล้ว ลูกแรกมาแล้วครับ รอผสมเกสรดอกที่สองพุ้นละครับ อาจจะอยู่ประมาณแถวนี้ บ่ถึงต้นข้าวโพดดอก กำลังงามครับ รอฝนอย่างเดียว แตงโมปลูกในแปลงเก่าครับ มีปัญหาแหน่ เพลี้ยไฟครับ เพลี้ยไฟหลาย เพลี้ยไฟโจมตีอย่างหนัก ต้นที่บ่โดนโจมตีก็ยอดใสๆ ขาวๆ อวบๆ แทงมาแทงมาครับ อู้ ดอกนี้มาไกลแล้ว แล้วลองผสมเกสรเอากันครับ ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียจิ้มกัน เด็ดดอกตัวผู้มา ผสมไว้ ทดสอบรสชาติ ทดสอบสี เนาะ ตัวนี้เถาเดียวครับ มันเลยยาวไวแหน่ เลยติดลูกไวแหน่ แขนงผมจะลองแต่งออกเบิดเลยครับ จั่งสิบ่รก คือจั่งซี้ แขนงน้อยๆ ที่ออกจากเถาหลักมานี่ ผมแต่งออกเบิดเลย รอบที่แล้วบ่ได้แต่ง โอ้ย หาหม่องย่างบ่ได้เลยครับ แต่งออก ข้ามไปแถวใหม่ ที่อยู่ในร่องแตงโมนี่ เอ้ย แตงโมที่อยู่ในร่องข้าวโพดนี่ พวกนี้คือเมล็ดเก่านะครับ เมล็ดเก่าที่มันงอกขึ้นมา ผมก็บ่ได้ถอนออก ผมก็สิรองเอาไว้เลย ต้นนี้คือกัน ต้นที่ขึ้นในระหว่างข้าวโพดผมก็บ่ได้ตัดยอดครับ ปล่อยเถาเดียวเลย ปกติก็ตัดอยู่ครับ ไว้สอง ไว้สามแขนง คือจั่งซี้ เอาออกเลย เอาไว้มันฮก แป๊บเดียวเลยครับ ยาวไวขนาด ฮกไปทั่วทีป บัดนี้ยามผสมเกสรเบิ่งบ่รู้เลยว่าเถาใดเป็นเถาใด พันกันไปทั่วทีป แต่งออกดีกว่าครับ เสียเวลาแหน่จักหน่อย เราก็บ่ได้ปวดหัว อีก 2-3 มื้อก็น่าจะได้ผสมเกสรแล้วครับ แตงโมเก่าขึ้นเอง บ่ได้ผสม บ่รู้ว่าจะติดบ่ ถ้าติดก็เอาไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะเอาไว้ชิม พวกในป่าข้าวโพด นี่ก็บ่ได้ผสมครับ ผสมก็บ่น่าจะติดดอก เพราะว่ามันหน่วยน้อย ต้นยังบ่สมบูรณ์ปานใด นี่ครับ รอลูกนี้ ดอกนี้น่าจะสมบูรณ์อยู่ ค่อยจะมาผสมเกสรเอา รอให้ผึ้งไปผสมเกสรให้บ่ได้หรอกครับ มันหลาย มันจะผสมบ่ทั่ว เราก็ซอยผสมนำ ใกล้ออกดอกแล้วครับ รอแต่ฝนอย่างเดียว น่าจะได้กินน้ำจากนี่แหละครับ น้ำหมอก น้ำหมอก ลงใบลงต้น แล้วก็มันก็หยดลงโคน กลายเป็นน้ำหยดให้ข้าวโพดไปเลย <laughs> แต่ก็ยังต้องการฝนอยู่ครับ เพราะว่าบ่ได้วางระบบน้ำ ระบบน้ำเทวดา 28 วันได้ขนาดนี้ โอ้ย สุดยอด ผ่าน แตงโมก็ 50-60% ครับ เพราะว่าแปลงเก่าทำใจไปแล้วล่ะ ได้ประมาณนี้โอเคแล้วครับ ถือว่าอยู่ในมาตรฐานของผมที่ตั้งไว้อยู่ โอ้โห จะได้ปวดหัวกับตรงนี้แหละครับ ปลูกใกล้กัน บ่ได้เว้นร่อง ร่องปลูกในแถวข้าวโพดเลยตัวนี้ ตั้งใจปลูกเลยครับตัวนี้ ใบสานกันแล้ว ยอดเกยกันแล้ว <laughs> ยามคัดลูกนี่ปวดหัวขนาดแล้วบัดนี้ แต่ฝั่งข้าวโพดนี่บ่ได้ตัดยอดครับ ปล่อยไว้เถาเดียวเลย เนี่ย บ่ได้มาเก็บมื้อเดียวครับนี่ ผ่านไปไวแฮง ฝั่งนี้จะเป็นทำอัพครับ ฝั่งที่ผ่านมาเป็นแบล็คบอม แบล็คบอม 006 ที่บ่ได้ตัดยอดมันจะได้ลูกไวกว่าเด้อครับ ยอดมันจะยาวไวกว่า เพราะว่ามันมาเถาเดียว เถาเดียวเลย เลี้ยงเถาเดียวมาเลย ดอกนี้ติดอยู่ดอกครับ มื้ออื่น ถ้าผสมเกสร ถ้าบ่ได้ผสมก็รอลุ้นผึ้งมาให้ผสมให้ ดอกสมบูรณ์อยู่ โอเคครับ พามาเบิ่งประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ